สวัสดีครับสมาชิก VIP ลำโต๊ะ888 เมื่อวานเราให้เบิ้ลก็มาเบิ้ลนะครับ วันนี้วันที่ 7 17 เดือน 9 ปี 66 นะครับ ย้ำนะครับว่าต้องมีเบิ้ลอีกครั้งนะครับ มันแนวทางมันเดินเหมือนกันหมดเลยนะครับ ช่วงนี้เลข 6 เมื่อวานเลขเต็มเข้านะครับ เข้า 62 วันนี้อาจารย์ฟัน 6 อีกครั้งนะครับ อาจารย์ฟัน 6 6 หรือ 0 มาตัว1 ล้านเปอร์เซ็นต์อาจารย์ให้ 6 นะครับ อาจารย์ให้6260 นะครับ เลขเต็ม 6260 เลขเต็มคือ 6260 แล้วก็อาจารย์ให้เบิ้ล0088 นะครับ 0268 นะครับ เด่น 0268 นะครับ 0268 นะครับ เด่นเลขเด่นนะครับ เลขเด่นวันนี้มี 0268 อาจารย์คาดการณ์ว่ามาเบิ้ลนอยพิเศษกับนอย VIP นะครับ เด่นที่นอยพิเศษมากที่สุดนะครับ วันนี้เด่นที่นอยพิเศษมากที่สุดนะครับ โอเคนะครับ มาเบิ้ลแน่นอนครับวันนี้ 0022 นะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ เด่นที่ 00 นะครับ